สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะเด็กๆ อนุบาล1นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยกลางวันกลางคืนแล้วค่ะเด็กๆ กับคุณครูพี่โฟกัสนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการในหัวข้อกลางวันกลางคืน และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะเด็กๆเด็กๆรู้จักกลางวันกลางคืนไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดภาพกลางวันกลางคืนกันนะคะในหัวข้อกลางวันกลางคืน เด็กๆจะวาดเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเวลากลางวันและกลางคืน โดยคุณครูพี่โฟกัสให้เด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ ในการวาดแต่ขอให้ใช้สีดำในการวาดนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกความมั่นใจในตนเองค่ะ เด็กๆคิดว่าคุณครูพี่โฟกัสจะวาดอะไรนะ ที่เกี่ยวข้องกับเวลากลางวันและกลางคืน อะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ วงกลมวงกลม ถูกต้องค่ะเด็กๆ ลูกโลกนั่นเองค่ะ และอันนี้อะไรเอ่ยฝ่ายนี้ ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และฝ่ายนี้อะไรนะ พระจันทร์นั่นเองค่ะ พระจันทร์เป็นเวลาอะไรคะเด็กๆ เป็นเวลากลางคืน และดวงอาทิตย์เป็นเวลา กลางวัน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ระบายสีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้กลางวันและกลางคืนของคุณครูพี่โฟกัส คุณครูพี่โฟกัสก็ระบายสีจะเสร็จแล้วค่ะ กลางคืน เวลากลางคืนเป็นยังไงคะ ก็จะมืดมืดเปรียบเสมือนสีดำเลยค่ะเด็กๆ ว้าว ทะเดม เป็นยังไงคะเด็กๆ วาดภาพระบายสีอิสระในหัวข้อกลางวันและกลางคืนของคุณครูพี่โฟกัส คุณครูพี่โฟกัสก็ได้วาดรูปลูกโลก แล้วก็เวลากลางวัน เวลากลางคืน และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆวาดเป็นภาพอะไร เมื่อเด็กๆวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ และถ่ายผลงานของเด็กๆ ส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ